สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการเปลี่ยน หลอดไฟพร้อมขาครับนี่ ครับดำเนินงานโดยช่างเฉินครับนี่ครับ เราต้องถอดกล่องไฟออกก่อนเพื่อจะดูระหว่างข้อต่อของมัน อันนี้มันเป็นไอ สามารถดึงออกได้เลยนะเฉินมันเสียบไปเฉยเนี่ยแต่เราถอดตัวนี้ออกก่อนดูถูกแล้ว
รู้
ดึงออกมาเลย ดึงถอยหลังมา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องดึงปลั๊กเลยดึงออกมาดึงมา หลุดปุ๊บอีกทีนึง นั่นแหละพอแล้วก็ง้างออกมา เอาหลอดลงก่อนเอาหลอดลงก่อน มา โอ้โหร้อนปีเลย งัดซ้ายงัดขวาก็ออกแล้ว ลองคราวนี้มันร่วงนะทำไปด้วย โยกซ้ายขวาก็หลุดแล้ว แล้วหมุนน็อตออกมาเนี่ยหมุนออกมาเนี่ยหมุนออกมา สองอันเลย หมุนออกมา หมุนออกมาเพื่อเราจะใส่คลิปเข้าไปใหม่นะครับท่านผู้ชมมันจะมีคลิปของมันอยู่ เอาคลิปออกมา คลิป
ป้าซื้อสว่านแบบสักอัน
นี่
ฮะ
คลิปมา คลิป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 
แล้วขันเราจะได้เร็ว
นี่คลิปของมันเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมนี่แบบนี้ครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ แล้วก็จะมีน็อตมาให้แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ นี่เข้าไป แล้วหมุนเข้าไป โยนอีกแล้วโยนอีกแล้วเดี๋ยวเดินดวงจู้ ให้มันอยู่ขวางไว้นะ
อืม
อย่าแน่นมากพอแล้วพอแล้ว พอมาใส่ตรงนี้ ตอนนี้ก็เหมือนกันครับท่านผู้ชมนี่แบบนี้ นี่ครับอันนี้มันคือสำเร็จที่เราซื้อมา สุดสำเร็จเลยครับครบทั้งหลอดทั้งขา ไม่มีประหลาดครับรุ่นนี้ LED ครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะ แกะนั่นออกแกะโฟมออก
เปลี่ยนกี่หลอดพี่
หลอดเดียว ตรงปลายหลอดมันจะมีตรงนี้ครับรูนี้ นี่ครับ มีทั้งสองข้างเลย อันนี้ก็มี นี่ครับ มันจะปิดไว้ข้างหนึ่ง ตอนไปซื้อก็จะมีที่ปิดให้อยู่ ตัวนี้ ปิดเข้าไปเลย นี่ครับ นี่ครับปิดกันแมลงเข้านี่ ใส่เข้าไป ทางนี้เข้าทางนี้ เสียบเข้าไปก่อน
อันนี้ให้แม่บ้านเลยนะบอกกัน
เสียบเข้ามา มันก็จะไม่กระดำจับไปเลย มาฝั่งนี้ แล้วก็ใส่เราเข้าไป ใส่ดีๆนะอย่าให้ร่วงนะหลอดเนี่ย หาซื้อ คืนเขานะ โอเคพอหมุนหน่อยนึง โอเคปิดฝานี้ไป เหมือนเดิมจบ สำหรับการเปลี่ยนหลอดไฟขาไฟท่าน ฝีมือช่างเฉินครับ ยังเฉินจะเพิ่งปิดเอามาเอามาเปิดดูก่อนเปิดดูก่อนไปดูก่อน
อันที่สาม โอเค
ปิดเลย สำเร็จเสร็จงานครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟและขาไฟทั้งชุดครับง่ายมากๆครับ
นี่ทิ้งแล้วนะ
เก็บไว้
เราเก็บไว้
นะเขาเอาไว้ต่อพ่วง
ต่อไปทิ้งไฟหาโชว์นะ เปลี่ยนชาร์จสะดือโถฉี่
มีผมโชว์ด้วย
ครับหาโชว์
โชว์ไม่ออกนะ
สำหรับการเปลี่ยนหลอดไฟครับฝีมือของช่างเฉินครับเสร็จครับ โอเคสำเร็จเสร็จงานครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ